สวัสดีครับวันนี้พบกับฟันนี่แจงอีกแล้วนะครับผมพามาดูถั่วฝักยาวครับผม นี่นะครับ อันนี้หน้าร้อนนะครับช่วงเดือนมีนา ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่อนข้างร้อนก็เลยเรียกว่าหน้าร้อนนะครับผม ดู เทคนิคการปลูกก็ไม่ยากครับผม มีน้ำหมักนิดหน่อย นะครับ พร้อมเก็บแล้วนะครับไซส์นี้ยาว ยาวมาก มีหลายที่ครับปลูกไว้ ปลูกง่ายครับถั่วฝักยาวประมาณ เดือนครึ่ง มี ฝักให้เห็นครับผม แนะนำนะครับอีก อีกวิธีหนึ่งปลูกใส่กระถางเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ครับผมปลูกง่ายครับถั่วฝักยาว ดู ลงกระถางอย่างนี้เลยครับสวย ยังไงก็สวยแต่ แต่ไอ กระถางพวกนี้ปลูกช้ากว่าตัวเมื่อกี้นะครับผม ปลูกที่หลัง สักหน่อยเดี๋ยวมีดอกแล้วครับเนี่ย ปลูกง่ายมากครับ ปลูกใส่กระถางเราสามารถควบคุม ปุ๋ย น้ำได้อย่าง อย่างง่ายและเหมาะสมด้วย โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจปลูกลงกระถางแบบนี้ หรือว่าต้องการความรู้หรือว่า อยากสอบถามเรื่องไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทาง ทางช่องเราพร้อมตอบครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ